แล้วก็เรามีการสร้าง community ของคนรักสุขภาพ และที่สำคัญเลยนะคะก็คือโค้ชของเราทุกคนนะคะเป็น Certified Coach ที่มีความเชี่ยวชาญในการ train ลูกค้าที่แตกต่างกันตามเป้าหมายที่เขาต้องการเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ปุ๋ยทิพย์สุดาสัตยรักษ์ค่ะ กรรมการผู้จัดการบริษัท Fit Lab Hatyai จำกัด Fit Lab Hatyai นะคะเป็นยิมและ trainer studio ตรงข้ามศูนย์ประชุม มอ ค่ะ ที่นี่นะคะเราเป็นยิมที่มุ่งเน้นการให้บริการลูกค้าเป็นอันดับที่หนึ่งนะคะ แล้วก็เรามีการสร้าง community ของคนรักสุขภาพ และที่สำคัญเลยนะคะก็คือโค้ชของเราทุกคนนะคะเป็น Certified Coach ที่มีความเชี่ยวชาญในการ train ลูกค้าที่แตกต่างกันตามเป้าหมายที่เขาต้องการเลยค่ะ จุดเด่นอีกอย่างนะคะที่เรามุ่งเน้นเลยก็คือการเรียนรู้อย่างต่อเนื่องค่ะ ทุกสัปดาห์นะคะเราจะมี session ที่เรียกว่า weekly sharing ค่ะ ซึ่ง staff ทุกคนนะคะจะสลับกันแบ่งปันความรู้ด้านสุขภาพที่เขาสนใจนะคะ เพื่อมาอัปเดตระหว่างกัน แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยจะได้เป็นประโยชน์สำหรับลูกค้าอีกด้วย เป้าหมายของเราตอนนี้นะคะ เรากำลังขยายฐานลูกค้าไปยังกลุ่มเด็กๆนะคะ หรือเรียกว่า Play Gym Project ค่ะ ที่นี่นะคะเป็นที่แรกที่มียิมสำหรับเด็ก สามถึงหก ขวบค่ะ เพื่อให้เขาเนี่ยมีพัฒนาการทางร่างกายที่เหมาะสม มีการเรียนรู้การอยู่ร่วมกันนะคะ แล้วก็เรามีการสอดแทรกเรื่องโภชนาการสำหรับเด็กอีกด้วย Fit Lab Hatyai Fit Life for All